วันนี้นะคะจะเดินทางไปสู่จังหวัดพังงาค่ะ พักผ่อนสมองบ้างนะคะ เชียงใหม่พังงาทำอย่างไรไปแล้วก็ใช้เวลานานขนาดไหนนะคะ ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเชียงใหม่ภูเก็ตใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกับ ห้า นาทีนะคะ มาถึงสนามบินภูเก็ตนะคะ ก็จะมีรถมารับนะคะ เราสองคนซึ่งเราได้จองอารถแท็กซี่กับทางโรงแรมไว้ค่ะ ใครที่ไม่มีรถแท็กซี่จากโรงแรมนะคะ สามารถเช่ารถยนต์ได้เลย หรือจะอาจองรถจากสนามบินก็ได้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากภูเก็ตมาถึงจังหวัดพังงาก็ประมาณชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีนะคะ มากันแบบชิลๆไม่รีบอะไรค่ะ ระหว่างเส้นทางก็จะเห็นภูเขานะคะ เส้นทางเข้าจังหวัดพังงานั้นสวยงามมากมาย คือสัมผัสได้เลยค่ะว่าที่นี่จะต้องสงบเงียบมากๆแน่ๆเลย มาถึงแล้วค่ะ พังงาคีรีรีสอร์ทแอนด์แกลเลอรี่นะคะ ที่เราพักที่นี่นะคะ บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศที่นี่แค่เข้ามาครั้งแรกก็ฟินมากๆแล้วเห็นบรรยากาศหมอกบนท้องฟ้า บนภูเขาข้างหลังห้องเราไหมคะ ฟินมากๆเลยละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวห้องให้ดูค่ะ